สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้ไม่ได้มาแนะนำเรื่องเครื่องเกมหรือว่า Network นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเคลียร์ซับหมึกนะครับ ของเครื่อง Epson นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นรุ่น L310 นะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ นี่ครับ สังเกตนะครับจะมีไฟนะครับ เป็นรูปหยดน้ำกับแผ่นกระดาษนะครับ สลับไปสลับมา อันนี้หมายถึงว่า เคาน์เตอร์ตัวนับกระดาษของเขานะครับ ถูกใช้งานมาถึงจุด max ของเขาแล้วนะครับ ต้องทำการเคลียร์นะครับ หรือว่า ทั่วๆไปที่เขาเรียกว่าเคลียร์ซับหมึกนะครับ โดยวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ดูว่าต้องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตัดกลับมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีโปรแกรมนะครับ เอาไว้สำหรับเคลียร์ซับหมึกนะครับ ชื่อ Epson นะครับ Adjustment นะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นเลือกที่ Select นะครับ เลือกรุ่นของเรานะครับ ในที่นี้นะครับ ตรง Model Name นะครับ ผมใช้เป็น L310 นะครับ ก็จะมีเป็นซีรีส์ของเขาที่ใช้กับโปรแกรมตัวนี้ได้นะครับ ก็เลือกไปนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเลือกที่ port นะครับ จะมีรุ่นของเราเสียบอยู่นะครับ ก็เลือกที่ USB port นั้นนะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ จะมีหัวข้อหนึ่งนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ชื่อว่า Particular Adjustment Mode นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ หาหัวข้อที่ชื่อว่า Waste Ink Pad Counter นะครับ ก็ให้เลือกเข้าไปนะครับ กดโอเคครับ จากนั้นก็ติ๊กที่หัวข้อนี้นะครับ เพื่อทำการเช็คดูนะครับว่าเราใช้ไปกี่แผ่นแล้วนะครับ ทำการสั่งไปกี่แผ่นนะครับ ก็นี่ครับใช้ไปเต็มพิกัดเลยนะครับ ก็ต้องทำการเคลียร์ออกนะครับ เคลียร์เคาน์เตอร์เขานะครับ จากนั้นกดปุ่มด้านล่างนะครับ เพื่อให้ทำการเคลียร์นะครับ เคลียร์เคาน์เตอร์ของเขาทั้งหมด โอเค ตอนนี้โปรแกรมก็ให้เราไปปิดเครื่องพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปิดเครื่องพิมพ์กันนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาดูที่เครื่องพิมพ์นะครับ โปรแกรมบอกให้เราปิด เครื่องพิมพ์ไปนะครับ ก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นลองเปิดใหม่นะครับ จะเห็นว่า ดวงไฟที่กระพริบอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ระหว่างแผ่นกระดาษกับ หยดหมึกนะครับ หายไปแล้วนะครับ ก็คือเครื่องกลับมาพร้อมใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะตัดกลับไปที่หน้าจอโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ ให้ปิด pop-up ออกไปนะครับ แล้วก็กดที่หัวข้ออีกทีนึงนะครับ เพื่อเราจะเช็คนะครับว่าเคาน์เตอร์ตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ กดเช็คนะครับ เห็นไหมครับเคาน์เตอร์จะขึ้นเป็น 0 0 นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้เคาน์เตอร์เริ่มนับ0ใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเราก็เอาไปใช้ได้ปกตินะครับ โอเค ก็ทำการปิดโปรแกรมไปให้หมดนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้เหมือนเดิมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อยครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ